เปิดตำนานมหาวิทยาลัยสยองขวัญ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กระทู้เด็ดสยองขวัญ เมื่อลองดูประวัติคร่าวๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแล้ว เรื่องความเฮี้ยนต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะก่อนจะก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัย เดิมทีเคยเป็นวังเก่าของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5 เด็กนักศึกษาที่นี่ส่วนมากจึงเรียกตัวเองว่าลูกพระนาง และด้วยความที่สถานที่เก่าแก่มีระยะเวลาที่เนิ่นนาน จึงไม่น่าแปลกถ้าจะมีเรื่องราวชวนให้นึกคิดเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่พวกเรา มองไม่เห็น 1. ใต้ตึกศิลปกรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังทีไรก็ต้องขนลุกทุกที นั่นก็คือเรื่องใต้ตึกศิลปกรรม ว่ากันว่าที่ชั้น G ของตึกศิลปกรรมหรือชั้นใต้ดินนั้น ในสมัยที่ยังเป็นวัง ในบริเวณนี้เป็นคุกเก่า เอาไว้ขังนักโทษ และในตอนกลางคืน ยามที่นี่มักจะได้ยินเสียงโซ่ลากอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเสียงนั้นน่าจะเป็นเสียงโซ่ตรวนที่ใช้ล่ามขานักโทษ รวมถึงมีนักศึกษาคนหนึ่งเคยทำงานอยู่ใต้ตึกในเวลากลางคืน โดยนักศึกษาคนนั้นทำรายงานไปและสูบบุหรี่ไปด้วย จนนักศึกษาคนนั้นเห็นพระนางสุนันทามาเตือนให้เลิกสูบบุหรี่ บางคนก็เล่าว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งมี sixth sense สามารถสัมผัสวิญญาณได้ และมาเรียนอยู่ที่นี่ แต่ มาเรียนไม่ถึงเทอมก็ลาออกไป เขาบอกว่า อยู่ไม่ได้เลย เพราะที่นี่ผีในวังเยอะมาก และทุกวันนี้ก็ไม่มียามเฝ้าชั้นใต้ดินตอนดึกๆอีกด้วย 2. ชั้น 4 ตึกศิลปกรรม เรื่องราวชวนสยองของตึกศิลปกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะบริเวณชั้น 4 ของตึกซึ่งเป็นชั้นของศิลปะการแสดง ประกอบไปด้วยนาฏศิลป์ไทยกับการละครไทย และครูฮอน ครูฮอนเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เรียนเอกนาฏศิลป์ด้วยความรักและผูกพันครูฮอนจึงกลับมาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ ครูฮอนได้เสียชีวิตไป ด้วยโรคปอดติดเชื้อ จึงมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า เมื่อราวๆ 4 ทุ่มมียาม2 คน ได้ขึ้นลิฟต์มาชั้น 4 เพื่อตรวจดูความเรียบร้อยและไล่เด็กนักศึกษากลับบ้าน เมื่อมาถึงชั้น 4 ลิฟต์ก็เปิดออกยามทั้งสองคนเห็นเงาคนลางๆยืนอยู่ที่สุดฝั่งทางเดินอีกฝั่งจากนั้นยามจึงตะโกนไป ทำไมยังไม่กลับบ้านตึกปิดแล้วนะครับ คนที่ยืนอีกฝั่งไม่ตอบอะไร ยามทั้งสองคนจึงเกิดโมโหและเดินเข้าไปหา พอใกล้จะถึงยามก็ส่องไฟฉายเข้าไป พบเป็นผู้ชายที่ยืนอยู่ปกติภาพที่เห็นดูเหมือนจะไม่แปลกอะไร แต่ชายคนนั้นคือครูฮอนนั่นเอง และจู่ๆครูฮอนก็ฟ้อนรำทำเอายามที่พบเห็นแทบจะหนีกลับไม่ทันเลยทีเดียว 3. ห้องสมุดเก่าที่ถูกทุบไปแล้ว ในสมัยก่อนสถานที่แห่งนี้เคยมีชมรมฝึกศิลปะการต่อสู้ใช้สถานที่ฝึกกันจนถึงดึกดื่น เผอิญมีนักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในชมรมเป็นพวกเล่นของเล่าให้ฟังว่า ตอนกลับบ้านเห็นมีคนมาส่งเต็มไปหมด ทั้งหน้าต่างและประตู ทุกคนที่มาส่งล้วนแต่งชุดไทย แล้วก็จ้องมาที่ตัวของเขา 4. ห้องดนตรีไทย ห้องดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของไทยๆมักจะถูกรวบรวมมาเก็บเอาไว้ที่ห้องนี้โดยที่ของบางอย่างในห้องว่ากันว่าเก่าแก่ขนาดตกทอดมาตั้งแต่สมัยตำหนักเลยทีเดียว ในห้องนี้จะมีกุมารทองอยู่2ตน มีสีแดงกับสีชมพู สีแดงคือพี่จุก สีชมพูเป็นเพื่อนของพี่จุก ครั้งหนึ่งระหว่างการรับน้องของคณะเด็กปีหนึ่งคนหนึ่งเกิดกรีดร้องขึ้น ก่อนจะตะโกนขึ้นว่ากูจะเอาไปด้วย กูจะเอาไปด้วย มารู้เอาทีหลังว่าเป็นพี่จุกที่ไปเข้าสิงเด็กคนนั้นเขาโกรธที่ย้ายห้องดนตรีขึ้นมาบนตึก แล้วไม่เอาพี่จุกกับเพื่อนขึ้นไปด้วย 5. บริเวณใต้ตึก 56 เดิมทีเคยเป็นโรงเลี้ยงเด็ก อาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ทำงานกันดึกๆเท่าไหร่นัก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เพราะจะถูกพวกเจ้าจุกมาเล่นซนอยู่เสมอๆ ในตอนช่วงกลางคืน ห้องพักของอาจารย์ ปัจจุบันมียันแปะอยู่ด้วย และหากสังเกตดีๆ อาจารย์เอกนี้ทุกคนจะมีตุ๊กตาคนละตัว วางไว้อยู่บนโต๊ะ ซึ่งน่าแปลกใจมากๆ ว่าวางเอาไว้ เพื่อให้ใครเล่นกันแน่ 6. ผู้หญิงสวมสบายสีชมพู เด็กสวนสุนันท์จะรู้ดีว่าสถาบันแห่งนี้มีต้นไม้เยอะมากๆ บางมุมถึงขั้นปกคลุมทางเดินเลยก็มี เคยมีเรื่องเล่ามาว่า เด็กมหาวิทยาลัยรั้วติดกัน เดินเข้ามาในสวนสุนันทาตอนประมาณ 2 ทุ่ม เพื่อที่จะลัดออกไปประตูเทเวศระหว่างที่เดินได้เห็นขาคนห้อยลงมาจากต้นไม้ด้านบน พอมองขึ้นไป เห็นเป็นผู้หญิงสวมสบายสีชมพูนั่งจ้องลงมาจากต้นไม้ 7. เนินพระนาง น้องชมรมเชียร์ลีดเดอร์เล่าให้ฟังว่า ตอนใกล้แข่ง พวกน้องๆต้องอยู่ซ้อมกันดึกๆ ฝ่ายเต้นก็จะหันหน้าไปทางเนินพระนาง หันหลังให้ตึก ระหว่างที่เต้นเต้นอยู่ น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งดูเพื่อนเต้น เห็นตึกฝั่งตรงข้าม มีเงาคนสีดำๆมายืนดูอยู่เต็มไปหมด บ้างก็ยืน บ้างก็นั่งห้อยขาอยู่ระเบียงตึก